เบาๆหน่อยสิ ฉันจะนอน
มันใช่เวลานอนไหมเนี่ยใบหยก ดูสิสองตัวเนี้ยน่าเล่นจะตาย
น่าเล่นก็จริง แต่ฉันจะนอนแล้วอ่ะปิ่นมุก
อ่ะก็ได้ก็ได้เซาซีจริง อ้าวเฮ้ยนอนอ้าปากซะด้วย เห็นทีต้องเอาเจ้า Skibidi ไปหย่อนใส่ปากแล้ว อ้าจะไปไหนน่ะเจ้า Skibidi ฉัน Cameraman จะจับนายเองอู้นี่แน่นี่แน่ ฉันจะจับแกเดี๋ยวนี้แหละ
เฮ้ยปิ่นมุกพูดเบาๆหน่อยสิ ฉันจะนอน
มันใช่เวลานอนไหมเนี่ยใบหยก ฉันกำลังเล่น Skibidi ปะทะ Cameraman อยู่เลย ดูสิสองตัวเนี้ยน่าเล่นจะตาย
น่าเล่นก็จริง แต่ฉันจะนอนแล้วอ่ะปิ่นมุก อย่าส่งเสียงดังได้ไหมอ่ะ
อ่ะก็ได้ก็ได้เซาซีจริง ไปเลย Cameraman ไปเลย ตายแน่เจ้า Skibidi อ้าวใบหยกหลับแล้วนี่ เฮ้ยนอนอ้าปากซะด้วย เห็นทีต้องเอาเจ้า Skibidi ไปหย่อนใส่ปากแล้ว
ปิ่นมุก
เฮ้ยใบหยกลูกเป็นอะไรเนี่ย
เอาปิ่นมุกเลยสิคะเอาอะไรไม่รู้เข้าคอหนูอ่ะ
ปิ่นมุกทำไมทำแบบนี้เนี่ยลูก
ใช่ค่ะทำไมหนูต้องแกล้งหนู
ปิ่นมุกลูกทำอะไรน้อง
ใช่ได้ทำอะไรฉัน ฉันเอา Skibidi ใส่คอเธอ ในวันของฉัน
เออเออใช่ค่ะคุณแม่ หนูเอา Skibidi ใส่คอน้องค่ะ ตุ๊กตา Skibidi ตอนนี้กำลังติดคอน้องอยู่ค่ะ
อย่างนั้นเหรอปิ่นมุก
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย ไม่เป็นไรแล้วค่ะคุณแม่
ปิ่นมุกต่อไปอย่าแกล้งน้องแบบนี้อีกนะลูกนะมันอันตรายถึงชีวิตนะเนี่ยถ้ามันไปติดคอน้องน้องอาจจะหายใจไม่ออกแล้วเสียชีวิตได้นะอ่าลูกอย่าแกล้งกันแบบนี้อีก
ค่ะ คุณแม่ หนูจะไม่แกล้งน้องแบบนี้อีกแล้วค่ะ หนูไม่คิดเลยว่ามันจะอันตรายขนาดนี้ ใบหยกฉันขอโทษนะ ไม่เป็นไร
อ่าลูกนั่งเล่นด้วยกันดีๆนะ
ค่ะ คุณแม่
ฝากกดไลค์กดติดตามช่องช็อตของพวกเราด้วยนะครับ นี่เลยนี่นี่นี่เยอะแยะมากมายเลย ไปกดติดตามทุกช่องเลย สนุกแน่นอน วู้ฮู้